ช่วงนี้เอาใจสายฟุตบอลกันบ้างนะคะ โดยปัตตานี FC ค่ะ เปิดตัวนักฟุตบอลและสโมสรปัตตานี FC ฤดูกาล 2024 ถึง 2025 พร้อมนำสโมสรปัตตานี FC ไปสู่เป้าหมายอันดับที่ 1 ค่ะ บรรยากาศที่สนามหญ้าเทียมเดอะฟาโตนีสเตเดียม นายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ในนามแฟนคลับปัตตานี FC ค่ะ มอบช่อดอกไม้ให้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวรวิทย์บารู ประธานสโมสรปัตตานี FC คนใหม่ ในงาน Grand Opening เปิดตัวเสื้อทีมนักฟุตบอลและสโมสรปัตตานี FC ฤดูกาล 2024-2025 เพื่อให้กำลังใจแล้วก็นำทีมฟุตบอลและสโมสรปัตตานี FC ไปสู่เป้าหมายอันดับที่ 1 จากนั้นประธานสโมสรนะคะได้มอบผ้าพันคอบัตร VVIP ให้กับรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ซึ่งมีนักเตะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ สตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่ประชาชนและแฟนคลับเข้าร่วมเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ด้านประธานสโมสรปัตตานี FC กล่าวถึงความพร้อม นโยบาย และทิศทางภาพรวมของสโมสรปัตตานี FC ฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ค่ะ โดยการสรรหาแล้วก็คัดเลือกนักเตะนักฟุตบอลในพื้นที่จังหวัดปัตตานี เสริมทัพด้วยนักฟุตบอลที่มีฝีเท้าดี มีประสบการณ์ มีความรับผิดชอบ มีความสามารถ รวมทั้งโค้ชค่ะ ที่จะมาดูแลต้องมีความพร้อม แล้วก็สามารถที่จะนำทัพนักฟุตบอล และสโมสรปัตตานี FC ไปสู่เป้าหมายอันดับที่ 1 ให้ได้ค่ะ ตามเจตจำนงของอดีตประธานสโมสรที่มีความตั้งใจเอาไว้นะคะ แล้วก็มั่นใจว่าการเตรียมความพร้อมในปีนี้จะประสบความสำเร็จสำหรับนักเตะค่ะ ถือว่ามีการเตรียมความพร้อม แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีเป็นที่น่าพอใจ ขณะนี้ปัตตานี FC ค่ะ มีนักเตะต่างชาติที่มาจากประเทศบราซิล 3 คนด้วยกัน และลูกครึ่งไทยมาเลอีก 1 คนนะคะ ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของกองเชียร์แล้วก็แฟนบอลปัตตานี FC ที่สำคัญนะคะ กองเชียร์ปัตตานี FC ค่ะ ที่เป็นกองเชียร์ที่ดี มีระเบียบแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีอีกด้วยค่ะ